ซนฮึงมินแข้ง 500 ล้านโดนน่วม เกาหลีใต้บาห์เรน 3-1 ประตูศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์แข่งขันวันที่ 15 มกราคม 2567 เวลา 18:30 น.วันนี้ได้ชมแข้งระดับ world class ซนฮึงมิน กัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ กัปตันทีมท็อตแนมฮอสเปอร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผู้ที่ลงเล่นกับทีมสเปอร์ได้ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 8.87 ล้านบาท เดือนละ 35.48 ล้านบาท คิดค่าเหนื่อยทั้งปีก็ย่อมย่อม 500 ล้านบาท จะคุ้มค่าไหมการที่ลงเล่นให้ทีมเอเชีย แล้วจะเป็นกระสอบทรายหรือเปล่า ประเภทบอลไม่ค่อยเก่ง แต่เรื่องมวยเราไม่แพ้ใคร เฉพาะกับทีมชาติบาห์เรนนัดแรกก็โดนจัดไป 3 ครั้ง แบบจุกๆไปเลย กว่าจะถึงเข้ารอบชิงชนะเลิศ จะรอดไปถึงท็อตแนมฮอสเปอร์หรือไม่ วันนี้ทีมชาติเกาหลีใต้อยู่ในชุดสีแดง ส่วนบาห์เรนอยู่ในชุดสีขาวโค้ชผู้ฝึกสอนของทีมชาติเกาหลีใต้คือเจอเก้นคริสมัน อดีตศูนย์หน้าดาวยิงของทีมชาติเยอรมนี มาดูเกมการแข่งขัน 45 นาทีแรกระหว่างทีมเกาหลีและบาห์เรน ในช่วงเวลา 15 นาทีแรกไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย ส่งไปส่งมาผลัดกันรุกผลัดกันรับ แต่ทรงของเกาหลีใต้ดูเหมือนจะดีกว่าบาห์เรนเล็กน้อย แต่สไตล์การเล่นของเกาหลีใต้ทางบอลได้ห่างมาก ส่งไปปีกซ้ายและปีกขวาและพยายามเจาะตรงกลาง แล้วโอกาสก็เป็นของเกาหลีใต้ในนาทีที่ 38 ปีกขวาส่งลูกผ่านประตูผ่านผู้เล่นเกาหลีใต้ 2-3 คน ลูกหลุดมาถึงขวาถึงเบอร์ 6 ไอบีฮวาง ยิงประตูจากขวาเฉียดเข้าไปเสาซ้ายเข้าประตูอย่างสวยงาม 1-0 ทางฝั่งบาห์เรนก็พยายามเอาคืน ดาน่าเปิดเกมบุกไปยังเกาหลีใต้ แต่ก็ผ่านปราการหลังของเกาหลีใต้ยากมาก เกาหลีใต้เองก็พยายามบุกหลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล จบครึ่งแรกที่ 1-0 ครึ่งเวลาหลัง 45 นาที คิดว่าโค้ชทั้งสองฝ่ายคงวางแผนแก้เกมมาแล้ว นาทีที่ 46 สัญญาณระฆังดังพี่เลี้ยงลง เริ่มเปลี่ยนจากสนามบอลเป็นสนามมวยจากบาห์เรน บาห์เรนเริ่มเล่นแรง ถ้าปล่อยให้เกาหลีใต้เล่นแบบนี้ บาห์เรนเจ๊งแน่ เริ่มต้นที่เล่นงานเบอร์ 7 ซนฮึงมินกัปตันทีมชาติก็แล้วกัน โดนเบอร์ 4 เฮสมาฮอย เตะตัดล่างผลักบนจนกระทั่งซนฮึงมินล้มไปคาสนาม ดอกที่ 1 โดนแล้วแข้ง 500 ล้านปฐมพยาบาลแล้วซนฮึงมินสามารถเล่นต่อได้ ความรุนแรงที่ทีมบาห์เรนส่งไปเริ่มได้ผล นาทีที่ 50 ก็เป็นโอกาสของทีมบาห์เรน ปีกซ้ายส่งลูกมาลูกคลุกคลิกอยู่หน้าประตู เบอร์ 14 เออัลอาชาร์ดของบาห์เรนอัดเข้าไปเป็น 1-1 นาทีที่ 56 เกาหลีเล่นเหมือนโกรธใครมา เบอร์ 18 เคไอลี ยิงลูกนอกเขตโทษเข้าไปแบบสวยๆเสียบเสาซ้าย เกาหลีนำบาเรนไป2-1 นาทีที่ 61 ความรุนแรงของบาเรนก็ยังไม่หยุด เบอร์ 18 เคไอลีผู้ทำประตูที่ผ่านมาก็โดนอัดซะร่วง นาทีที่ 68 ซนฮึงมินส่งลูกจากซ้ายไปขวา เคไอลีได้ลูก ล็อกลูกจากขวามาซ้าย หลอกกองหลังของบาเรนแล้วยิงด้วยซ้ายเข้าประตูไปอย่างสุดสวย เกาหลีใต้นำไป 3-1 เกาหลีใต้ยังพับสนามเล่น ลากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย เจาะตรงกลาง เล่นบอลจังหวะเดียวอย่างแม่นยำ นาทีที่ 83 ซนฮึงมินโดนชนอีกรอบแบบจุกๆ ลูกทีมจ่ายลูกให้ซนฮึงมินทำประตู จ่ายลูกดุดเดี่ยวมาทางซ้ายซนฮึงมินยิงไปทางขวา ลูกผ่านมือผู้รักษาประตูและผ่านเสาขวาโดยไม่เข้าประตู บาเรนเริ่มถอดใจท้อแท้ลดความรุนแรงลง เล่นแรงไปก็ไม่ได้ประโยชน์ทำประตูไม่ได้ หมดเวลา 90 นาที ทดเวลาบาดเจ็บอีก 8 นาที นาทีที่ 90+3 ซนฮึงมินเบอร์ 7 พยายามที่จะลากลูกเข้าไปยิงประตู แต่โดนกองหลังของบาเรนสกัดล้มลง ผู้ตัดสินมองว่าซนฮึงมินแกล้งล้มเพื่อที่จะเอาจุดโทษ เลยแจกใบเหลืองให้1ใบแบบจุกๆไป เมื่อหมดเวลา 90+8 นาที กรรมการจึงเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ผลการแข่งขันเกาหลีใต้ชนะบาเรนไป 3-1 เมื่อพิจารณาฟอร์มการเล่นของเกาหลีใต้แล้ว มองเห็นว่าน่าจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศกับญี่ปุ่น การบุกที่หลากหลายส่งลูกจังหวะเดียวที่แม่นยำ บวกกับการยิงประตูระยะไกลที่เฉียบขาด รวมทั้งการส่งบอลซ้ายขวาและเจาะตรงกลางได้อย่างแม่นยำ และมีการยิงทำประตูที่รวดเร็ว ไม่ยอมให้เสียเวลาและเสียโอกาสทำให้กองหลังตั้งตัวไม่ทัน กองหน้าและกองกลางทุกคนพร้อมที่จะสับไกทำประตู ความเฉียบคมในการทำประตูของเกาหลีใต้น่าจะมากกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำไป วันนี้นับว่าเราได้เห็นการเล่นระดับ world class ของซนฮึงมิน กัปตันทีมชาติเกาหลีใต้และกัปตันทีมท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่ที่ว่าจะรักษาเนื้อรักษาตัวให้รอดพ้นจากการเป็นกระสอบทราย จากสนามบอลกลายเป็นสนามมวยของชาติต่างๆได้หรือไม่ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม หากชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ